ม่เขา ไอ้เหี้ยแม่งไอ้นี่อยู่ไหนวะเนี่ย มันตายไหมแอลกอฮอล์เนี่ยหมดตายไหม
มันต้องมีหลังนี้นะ
มันนี่มันมีนี่ จะไปไหม ถามนะ โอเค หลับตาพนมมือทำจิตให้เป็นสมาธิให้มันตาเลยขาดแล้วอยู่ที่ตาแล้วหลับตา เวสะภูสะเวสะภูสะนิจอนิจอกายเยกายเยเจเตเอาเวสะภูสะเวสะภูสะเวสะภูสะเอ้ยเฮ้ยมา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 เอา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 แปลงร่างแล้วอ๋อเต็มที่เลยเต็มที่เลยเอา เอาเต็มที่เอาเลยแปลงร่างเอ้ย แหม มึงจะโดนผีได้ไงวะแหม นี่แหละโอ้โห เอ้ย สุดยอดนี่แหละมาแล้ว เอ้ยเอา เอา โอ้ยเต็มที่เลยเอาเอาเต็มที่เอา เอ้ยหยุดเอาอีกเอ้ยเต็มที่เอาอีกปล่อยให้เต็มที่เอาให้เต็มเลยเอาให้เต็มเอาอันมานะเอา เยอะมาแล้วเอาเอ้ยโอ้ยไม่โดนไม่โดนโอ้ หมดแรง หมดแรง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 ธรรมดาไม่ได้เจอกันมาปีนึงใช่ไหมล่ะ นานๆจะได้ออกมาไล่ลำสักทีนึง ไม่โดนอ่านน้ำมนต์ไปนะอ่านน้ำมนต์ข้างล่างนะแล้วก็ไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานอนลงเด้อนะแล้วก็พูดแทนลูกชายด้วยนะไปเอาไปเอาโอ้ยเอาไปเออ แหมกู แหม ไปอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตานอนลงนะ สบาย ไปจุดธูปข้างนอกเท้าปู่นะ